ที่แล้วนะคะแคปไว้เลขอันใช่ไหมงวดที่แล้วคืออันใช่ไหม ห้าเก้าเก้าห้าคืออันใช่ไหมพี่ หาเก้าอันมันบออันใช่ไหมซื้อไม่ได้ใช่ไหมมีที่ไหนซื้อได้บ้างมีนะมีนะที่ซื้อได้มีใช่ไหมมีที่ไหนซื้อได้บ้างห้าเก้าเก้าห้าซื้อได้บอ น้องไทเกอร์หลับหรือยังคะที่ชมหลับแล้วจ้า นะคะมีมีแต่คนอยากเห็นน้องเนาะเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สดให้ดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สดให้ดู <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สดให้ดูจ้าพี่จ๋าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สดให้ดูอ่ะที่ชมปล่อยไปตั้งแต่วันที่หนึ่งจนลืมพี่น้องปล่อยเหล็กสี่หางจนลืมเนาะหาเก้าเก้าหายูไซอันห้าเก้าเก้าห้าอันไหมคะห้าเก้าเก้าห้าอันไหม พี่น้องปล่อยตั้งแต่วันที่หนึ่งเนาะไปสิบ่ลืมค่ะเขาก็ลืมเด้เขาก็เป็นคอยให้ขี้ลืมอยู่เออยิ่งเป็นคนขี้ลืมอยู่ นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเราปล่อยวันที่หนึ่งเราปล่อยแต่วันที่หนึ่งปวดพวกมันมักแต่งปล่อยเร็วปล่อยปล่อยแล้วข่อยก็ลืมตัว เออปล่อยแล้วข่อยก็ลืมนะจ๊ะพี่ดอกจ๋าไปเลยค่ะไปค้นหาเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนให้ดูก่อนเลื่อนหาให้ดูก่อนนะคะเลื่อนหาให้ดูก่อนก็ปล่อยเร็วปล่อยไวมากนะคะทุกคนค่ะปล่อยเร็วปล่อยไวเวอร์นะคะไม่คิดว่าเอ้ย ตอนนั้นก็ไลฟ์สดนะโอ้ <laughs> แมนอันกระสือเพราะว่ามักออกเลขอันมันบอกใช่เพราะว่าชอบออกเลขอันอ่ะดู ดูก่อนดูก่อนดูก่อนเด้อ จะว่าเด้อจะว่าหายเด้อโอเคมาเบิงอ่ะดูนะ นี่ ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นวันที่หนึ่งมกราไหมคะ ทุกคนเห็นวันที่หนึ่งมกราคมไหมอ่ะให้ชมให้ทุกคนดูนะเห็นวันที่หนึ่งมกราคมไหมคะ <laughs> พี่ดอกปวดพ่อบ่บักแตงคอยละงึดหลายคอยปล่อยเลขไปตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราพี่น้องจนลืมจ้ะจนลืมอันเนาะโอ้ยขอดีกระบอกโอ้ยปวดพ่อบ่บักแตงปวดว่าอันพี่น้องก็หาสื่อบ่ได้นะคะอ่ะตอนนี้นะคะสำหรับงวดนี้ปล่อยเร็วค่ะงวดนี้เราก็ปล่อยเร็วเหมือนเดิมนะคะงวดนี้เราก็ปล่อยเร็วนะคะใครรอนะคะพี่น้องเห็นวันที่หนึ่งบอหนึ่งมกราคมหนึ่งมกราคมพี่น้องข่อยคือปล่อยเร็วปล่อยไว้ปล่อยว่าแถข่อยอยากปล่อยเนาะพี่น้องคะปล่อยถึงถึงปล่อยเร็วก็แค่ไหนเลขก็อั้นเหมือนเดิมใช่ไหม ถึงปล่อยเร็วแค่ไหนเลขก็อั้นใช่ไหมพี่ใช่ไหมใช่ไหม อีหยังเอออ่ะงวดนี้จับพร้อมไหมใครพร้อมพิมพ์พร้อมใครไม่พร้อมพิมพ์ไม่พร้อมค่ะใครพร้อมพิมพ์พร้อมใครไม่พร้อมพิมพ์ไม่พร้อมปวดโพโอ้ยลูกจะตื่นนะโอสันลูกอยู่เฮือนคุณค่ะ <laughs> ลูกอยู่คนละบ้านใครเนี่ยเสียงดังไหนถ้าลูกอยู่ถ้าไลฟ์สดอยู่กับลูกลูกตื่นเลยพี่น้องนะคะลูกก็สิตกใจพี่น้อง อ่ะ มาชอบตามไม่ชอบก็กดผ่านนะคะงดโลกสวยนะจ๊ะงดโลกสวยนะคะโลกใบนี้ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะจ๊ะบอกไว้ก่อนค่ะโลกใบนี้ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะคะโลกใบนี้นะครับดีได้ก็ร้ายเป็นนะจ๊ะบอกไว้ก่อนดีได้ก็ร้ายเป็นนะจ๊ะตั้งสตินะคะตั้งสตินิดนึงบางคน <laughs> บางคนที่ตกใจนะพี่น้องโอ๊ยเขามาแล้วคือคือเห็นแม่ดาวะซ่าน <laughs> คือเห็นแม่ดาวว่าสั่นบ่มีหยังค่ะสัมภเวสีผีบ่มีญาติมาขอส่วนบุญพี่น้องเอ้ยเงือดไหลนะคะ โอ้เขาบ่ถึงบ่ถึงดานอนบ่รับว่าซั่น เอาจริงๆก็เป็นแบบเป็นแบบว่าด่าใครไม่เป็นบางเทื่อก็หายใจกับบ่ท่านพี่น้องลืมหายใจคันที่ว่านี่ลืมหายใจบางคนพี่ชมคะหายใจทางไหนคะหายใจทางผิวหนังเลยค่ะหายใจทางผิวหนังเลยค่ะ ไฟเลขไว้เลขอันเลขดังเลขจ่ายเคิงโอ้ยไปตรงกับเลขคนดังมันก็ซื้อบ่ได้ปวดพ่อมุกแต่งซื้อได้กระจายเคิงจ่ายบาทละสี่สิบบาทสี่สิบก็เอาพี่น้องค่ะคำบอกว่าอ่ะมันชอบออกเลขอันกับผู้ชมค่ะจ่ายบาทละสี่สิบก็เอาพ่อใดๆน้ำเขาพี่น้องเออนะคะนะอ่ะไปต่องวดนี้เลขออกวันอะไรงวดที่จะถึงนี้เลขออกวันอะไรเดี๋ยวฉันขอดูเลขย้อนหลังก่อนนะงวดที่แล้วดูได้สี่กับเก้างวดที่แล้วดูได้สี่กับเก้าถ้าใครดูไลฟ์สดจะเห็นว่าหนูได้สี่กับเก้ามันมาออกหาเก้าเก้าหาพี่น้อง ฟังชมนะจ๊ะ ฮะ ฟังชมนะจ๊ะฟังชมนะจ๊ะ ฟังชมนะจ๊ะ งวดที่แล้วจำในบอสคำนวณในเดือนสี่กับเดือนเก้ามันก็ออกง่ายโพดออกมาออกมาเฉียดออกมาเฉียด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 คักเฉียดแน่ งวดนี้ตัวเด่น งวดนี้ตัวเด่นนะคะเอาตัวเด่นไปก่อนงวดนี้ตัวเด่นไปก่อน เด่นหนึ่งและสี่ ซุ้มเจ้าคิดว่ามันสิมาหยังพี่น้อง หนึ่งกับสี่คิดว่าสิมาตัวไหนงวดที่แล้วได้เก้ากับสี่มันบอก งวดที่แล้วได้เก้ากับสี่เนาะ งวดนี้ได้หนึ่งกับสี่ หนึ่งกับสี่บางคนพี่ชมขาขอบคุณนะคะสำหรับเลขวิ่งเลขรูดรถซ้ำขอบคุณหลายเด้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันขอบคุณที่ติดตามขอบคุณแบบว่าขอบคุณที่ไม่หนีไปไหนขอบคุณที่ สร้างมาต่อ คำนวณก่อน คำนวณก่อนเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งโอเค งวดนี้บอก เจ็ดเก้า เก้าหนึ่งมาเก้าสองเอ้ยเลิศเนาะมาง่ายมากมาง่ายมากไม่สิบอกสิบสี่บอก ไม่สิบอกสิบสี่บอกพี่น้อง <laughs> เคยนะเคยคำนวณได้ได้ตรงๆก็ออกตรงบางทีคำนวณได้ตรงก็ออกตรงค่ะนะคะบางทีคำนวณได้ตรงก็ออกตรงพี่น้องเคยเด้อ เอาไปโหลดสิบสี่สิบสี่กุมภาวันว่าเล่นท้าย เลขออกวันหยังเลขออกวันหยังเลขออกวันหยัง เลขออกวันหยัง สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ไปหาซื้อไว้เลยเด้อ ไปหาซื้อไว้โหลด พี่ชมมันจะมาเหรอคะก็บอกมันอะไรก็ไม่แน่นอนเลยจ้ะ ไปหาโหลดจากสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์เลขออกวันที่เลขออกหนึ่งสี่เดือนกุมภา เลขออกหนึ่งสี่เดือนกุมภาวันวาเลนไทน์มักเจ็ดจ้ะพี่พี่ชอบเจ็ดใช่ไหมชมเจาะให้เด้อ พี่ชอบเจ็ดเจ็ดเจ็ดได้คือเป็นเจ็ดสองด้วยพี่จ๋าเจ็ดที่ชอบเจ็ดใช่ไหมถ้ามันพูดจริงๆนะถ้ามันเป็นพี่น้อง หนูบ่อยากเสือหนูบ่อยากลงเลขพี่น้องความคิดในใจว่าเฮ้ยมันจะมาเหรอเลขตัวงวดปีที่แล้วมันจะมาเหรอสุดสุดสุดท้ายแล้วมันมาตามของปีที่แล้วปีที่แล้วออกห้าเก้าเก้าห้านะปีที่แล้วออกห้าเก้าเก้าห้านะคะงวดหน้าเลขออกวันอะไร งวดหน้าเลขออกวันอะไรช่วยดูให้หน่อยจ้ะพี่จ๋างวดหน้าเลขออกวันอะไรช่วยดูให้หน่อยจ้ะพี่จ๋า ไหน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 ใคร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 กดไลค์ใครกดแชร์ใครกดเพิ่มเพื่อน ใครกดไลค์ใครกดแชร์ใครกดเพิ่มเพื่อนได้แล้วนะคะใครที่กดไลค์ใครที่กดแชร์ใครกดเพิ่มเพื่อนได้แล้วนะคะสติกเกอร์ขึ้นหาหนูหน่อยเด้อนะคะงวดนี้เลขออกวันหยังวันอาทิตย์บอกอ่าบางคนบอกวันอาทิตย์บางคนบอกวันอังคารเลขออกวันอังคารแป๊บหนึ่งเด้อเลขออกวันอังคารเลขออกวันอังคารเลขออกวันอังคารค่อยขอดูก่อนงวดที่แล้วกราบขอโทษขออภัยที่บอกว่าโอ๊ยพี่ชมขาทำไมให้เร็วจังเลยพี่ชมขาทำไมให้เร็วจังเลยเอา ค่อยให้เร็วแบบนี้แหละพี่น้อง ปล่อยให้เร็วให้ปล่อยไปโลด ปล่อยไปโลด ปล่อยไปเสร็จแล้วเกิดยังขึ้นอ๋อปล่อยไปเสร็จแล้วก็ไปโดนไปโดนเลขตรงกับคนดังก็อั้นสิคะ อั้นสิคะอั้นสิคะ ซื้อบ่ได้จ้า ซื้อบ่ได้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  งวดนี้บางคนพี่ว่าบางคนบอกว่าพี่ชมได้หนึ่งกับสี่ใช่ไหมหนูไปหนูฟาดไปที่สี่เลยค่ะเขาบอกหนูฟาดไปที่สี่เลยค่ะคอยสิตามจนพ่อตามจนมาเด้อสี่หกหกสี่เด้อตามจนพ่อตามจนมาบ่แน่นะไม่แน่นะไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่นอนอะไรก็ไม่แน่นอน เอาจริงๆสี่หกหกสี่นี่ซุ่มเจ้าไปสื่อไวโหลดหนูจะบอกให้นะคะซุ่มเจ้าไปสื่อไวโหลดหนูปล่อยเลขนี่เด้อ หนูปล่อยเลขนี่ หนูปล่อยเลขนี่ค่ะ <laughs> ไปใช้ละ หนึ่งสี่หกโอ๊ยสวยจัง โอ๊ยสวยจัง หนึ่งสี่หกงามบ่ สวยใช่ไหม สวยไหม งาม ฉันบอกว่างามก็คืองาม โอ้ยขอคนกดเพิ่มเพื่อน ให้แน่จ้า มีตัวชนน้องชมจัดไปค่ะ ชนใช่ไหมพี่ห้าหนึ่งห้าเจ็ดคือชนใช่ไหมโอเคจัดไปขอสามตัวงวดนี้ขอให้เป็นหนึ่งห้าเจ็ดนะปล่อยโหลดปล่อยเร็วปล่อยไวปล่อยสุดท้ายเป็นตรงกับเลขคนดังกะ อัน โอ้อิจฉาคนดังดิอยากเกิดเป็นคนดังอยากให้เลขเข้าสักสองงวดพอ ขอสองงวดพอนอกนั้น แล้วแต่ที่เป็นไป <laughs> ขอสองงวดพอนอกนั้นแล้วแต่จะเป็นไปเนาะโอเค you know โอเคขอบคุณค่ะยังโบทรงเตรียมตัวแคปเลยผิดจ๋าแคปพร้อมกันเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวชมให้แคปพร้อมกันเลย ใคร แคปแล้วนะคะดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณเด้ออ่ะยืนให้แคปด้วยบัดนี้โอ้ยใครแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะใครที่แคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณจ้าผู้ใดแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมาเด้อพี่จ้าใครชอบตามใครไม่ชอบผ่านเนาะเป็นแค่แนวทางนะคะเป็นแค่แนวทางนะใครชอบตามได้ใครไม่ชอบกดผ่านค่ะใครแคปแล้วเรียบร้อยคนไหนที่แคปแล้วเรียบร้อยรบกวนดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณนะคะคนไหนที่แคปแล้วเรียบร้อยรบกวนดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมานะจ๊ะพี่จ๋าคนไหนที่แคปแล้วเรียบร้อยรบกวนดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณเด้ออะ เรียบร้อยจ้าสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรนะให้ทุกคนโชคดีลาวังขอให้แตกสามตัวตรงเลยนะลาวังขอให้แตกสามตัวตรงสองตัวบนสองตัวล่างนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ